นี่ไงคะ อันนี้ไม่ได้ตั้งใจทำคอนเทนต์นะคะ แต่ว่ามันเป็นความ ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอโทษค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อยู่กับแจมนะคะ แล้วก็วันนี้เรามีเจ้าน้องเขียวนะคะ แอบสีเหมือนพื้นนิดนึง สีนี้ก็สวยมากนะคะคันนี้จะเป็นรถที่ไม่เคยรีวิวในช่องของ TKF Racing มาก่อนเลยนะคะ ห่างหายจากการรีวิวรถไฟฟ้า 100% ไปตั้งนานนะคะ วันนี้มาแล้วรีวิวกันให้ดูสักหน่อยสำหรับรถ Volvo C40 ค่ะ รถ Volvo วันนี้ที่จำอยู่นะคะ อย่างที่บอกไปว่าเป็น Volvo C40 เนี่ย แล้วก็เป็นรถไฟฟ้า 100% ซึ่งต่อการชาร์จ 1 ครั้งของน้องเขานะคะ จะวิ่งได้ทั้งหมด 530 กิโล แต่ 530 กิโลเนี่ยก็เหมือนยี่ห้ออื่นที่แจมรีวิวไปนะคะ ไม่ว่าจะ
เป็นเทสลาเป็นอะไรนะคะ
ก็อยู่ที่ฝีมือฝีเท้าหรือการขับรถด้วยนะคะ ในปัจจัยหลักเลยสำหรับเจ้าระยะทางในการวิ่งค่ะ และก็รถคันนี้นะคะเป็นแบต NMC นั่นเองนะคะ ก็เป็นลิเธียมไอออน NMC ค่ะ และยังไม่พอ0ถึง100 ของเขาเนี่ย คันนี้นี่จริงๆก็รูปทรงเขาเป็นรถ 5 ประตูและ0ถึง100 ของเขาอยู่ที่ 4.7 วินาทีค่ะและในส่วนของราคาก่อนที่จะไปดูกันในรายละเอียดอื่นๆนะคะ ราคาของเขาเนี่ยเปิดมานะคะ ตามสไตล์รถแบรนด์ยุโรปค่ะ 2.79 ล้านบาทค่ะ และวันนี้ยังไม่พอนะคะ ว่าวันนี้แจมจะไม่ได้มารีวิวคนเดียวให้มันเหงาให้มันเซ็งแน่นอนค่ะ วันนี้เราจะมีแขกรับเชิญนะคะ ซึ่ง เขาเหอะค่ะ เขาไม่เคยมาเมืองไทยมานานค่ะ นี่แขกรับเชิญของเรานะคะ พี่บิงไดค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
มาจากไหนคะ
มาจากอเมริกาครับ
มาไกลนะคะ อันนี้ขับรถมาหรือเปล่าคะ
<laughs> มาไกล ไม่ใช่ไม่ใช่นั่งเครื่องบินมานะครับผม
ก็วันนี้นะคะพี่บิงเนี่ยเขาก็ได้เอารถมาให้แจมได้ลองดูว่าเอ๊ะรถไฟฟ้าที่เป็นค่ายอื่นจากที่แจมได้เคยลองมาทั้งหมดเนี่ย Volvo เป็นยังไงใช่ไหม
ใช่ครับ
ความรู้สึกพี่เป็นยังไงคะเห็นตอนแรก
ความรู้สึกพี่ที่พี่จริงๆอ่ะพี่อยากขับตั้งแต่มันอยู่อเมริกาแล้วราคาคันที่รู้ไหมว่า Volvo C40 อ่ะที่อเมริกาแพงกว่า Model Y นะ เออจริงๆไม่รู้ว่าเขาตั้ง price scale กันยังไงคันนี้จะราคาแพงกว่า Tesla Model Y Performance
โอ้
ที่อเมริกานะแต่พอมาที่ไทยเนี่ยพอเขาตั้งราคาพอ Model Y Official มันลดลงมาเนาะพี่ก็เลยมองเออมันก็สมเหตุสมผลนะเพราะว่าราคาจริงๆ Volvo ที่อเมริกามันแพงกว่า Model Y แต่มันยอดขายมันก็ไม่ได้มากกว่าเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขาอยากจะตั้งราคาตรงนั้นน่ะ
เขาเรียกว่าเขามีจุดยืนของเขาเขามีวัตถุประสงค์ของเขา
<laughs> ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นก็ถามว่าตอนอยู่ที่อเมริกาเนี่ย แต่ถ้าใครได้ตามเพจเนี่ยพี่บิงเขาก็จะขับรถไฟฟ้ามาตลอด ไม่ว่าจะเป็นเทสลาแล้วก็น้องจิ๋ว
ใช่ครับผม อ่า น้องจิ๋วตัวจะเป็น Chevy Bolt
ใช่
EV Chevy Bolt EV
แล้วก็วันนี้ได้มาเจอคันนี้อ่ะคันนี้มีดียังไงวันนี้เอามาให้แจมได้ลองขับเนี่ย
บอกเลยว่า เป็นรถ EV Luxury Car ที่ผมคิดว่ากล้อง 360 องศามันทำออกมาได้ดีมากนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่า ผมเคยไปขับ รถค่ายอื่นมา แล้วมันมีปัญหาเรื่องกล้อง 360 องศา แล้วก็เรื่องการขับขี่ผมมองว่าถ้าตัดเทสลาสมการคันนี้อัตราเร่งดุเดือดมาก
ใช่
5.1 วินี่มันระดับเป็นแบบพวก sport car ไปแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
60. 100.
เออนี่น่าจะได้แรงที่มัน
60. 100.
เพราะว่าเรามีคลิป insert นะคะ เราได้ไปทำการลองนะคะ
อ่ะ
ถึงแม้ที่หน้าเว็บจะเคลมว่า0 ถึง 100เขาอยู่ที่ 4.7 เนอะแต่จริงๆ
ใช
มัน่มีหลายปัจจัย อันนี้เราเป็นปัจจัยคนฝีเท้ากันเอง
ใช
ที่เราไปลองมารอบของแจมกับรอบของป้าสุดท้ายก็จุดจบเท่ากัน
่ จุดจบเท่ากันหนึ่งคือปัจจัยเวลาเราไปลองรถเนี่ยมันหนึ่งคือเรื่องถนนด้วย ถ้าถนน traction ไม่ดี เวลามันก็ไม่ได้อย่างที่เขาเคลมมา อย่างที่สองคือวันนี้เรานั่งกันทั้งหมด 4 คนนะครับผมพอเรานั่งกันทั้งหมด 4 คนเนี่ยมันก็มีปัจจัยเรื่องน้ำหนักแล้วล่ะที่ทำให้ความเร็วเนี่ยมันช้าลง 0.4 วิแทบจะไม่มีผลกับการขับขี่บนท้องถนนเลย
เพราะคงไม่มีใครขับอย่างนี้บนท้องถนนจริง
มันจะออกตัวไฟแดง0จุดแบบ4-5 วิตลอดเวลาคงยากมากที่จะไปถึงที่หมายโดยไม่ชน
คงจะต้องไปทำถนนเองอยู่ที่บ้านแล้วก็วิ่งอยู่คนเดียวถ้าจะเป็นอย่างนั้น
ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นผมมองในความคิดผมนะ รถยนต์ไฟฟ้าช่วงประมาณ 4 วิถึง 6 วิอ่ะอัตราเร่ง0ถึง100อ่ะมันเพียงพอต่อการใช้งานแล้วเออเออเออ
ถือว่าพอแล้ว อย่างที่ทุกครั้งที่เวลาที่ตอนที่แจมขายเทสลานะคะ ก็อย่างที่บอกไป performance บางคนอยากได้ แต่ติดเรื่อง
อ่า
budget
ใช
แจมก็จะพูดเสมอว่าเอาตรงๆนะคะ
่
ไม่มีใครขับได้แรงได้เร็วโดยเฉพาะถนนที่ประเทศไทยค่ะ เพราะว่าปัจจัยถนนประเทศไทยมีเยอะนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็น
เป็นทำถนนซ่อมถนนยางมะตอยยางไม่เรียบเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นระเนระนาด
มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์นะคะ
คนข้ามถนนหมาข้ามถนน
คนข้ามถนนหมาข้ามถนนค่ะ
อ่าเรา
เยอะเพราะฉะนั้น
จะเร็วไปทำไมอ่าฮะ
เราซื้อแต่พอดีพอ เราไม่ต้องไปดูอูสมรรถนะมันจะต้องสุดกราฟเลย เราเอาที่พอใช้ดีกว่า
ถูกต้องครับผม
เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวพี่บิงจะพามาดูรอบคันกันก่อนดีกว่าภายนอกว่าสวยแค่ไหน
เริ่มจากอย่างที่บอกก็คือว่าตัวช่องลมสังเกตดีๆว่าพอมันเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยช่องลมมันจะเล็กมากใช่ไหมพอเป็นรถยนต์น้ำมันนี่คือจะเป็นตะแกรงมาเลยใช่ไหมฮะดังนั้นเนี่ยช่องลมมันจะมีแค่2ช่องเราไม่ได้รื้อข้างในดังนั้นเราไม่รู้เลยว่าระบบการทำงานมันเป็นยังไงนะครับถัดมาก็จะเป็นเรื่องตัวไฟนะครับคือตัวเนี่ยมันจะเป็นตัวเปลี่ยนถ่ายระหว่างตัว รถน้ำมันเป็นรถยนต์ไฟฟ้าแล้วเราจะเห็นดีๆว่ามันจะเป็นตัว T เนี่ยฮะตัว Volvo ตัวเนี่ยมันจะเป็นตัว T เขาเนี่ยพอมันเปลี่ยนเป็นรถยนต์ไฟฟ้า EX30 อ่ะมันจะเป็น T แล้วมันจะเป็นขีดไฟขึ้นมาเลยแล้วมันจะไม่เหลือหลอดไฟพวกนี้แล้วหลอดไฟพวกนี้เขาจะไม่เอาเลย เหมือนกับมันค่อยๆเปลี่ยนถ่ายอ่ะค่อยๆขับไปข้างหน้า
ค่อยๆพัฒนา
ใช่ใช่
ค่อยๆเปลี่ยนแปลง
อันนี้ก็คือด้านหน้ารถที่พี่สังเกตได้นะ
ค่ะ
แล้วก็ มาถึงตรงแนวข้างรถเมื่อกี้ป้าแจมพูดก็คือเรื่องข้างหลัง ตรงเนี้ยอันนี้คืออาจจะเป็นสิ่งที่คนตัวใหญ่นั่งแล้วอาจจะไม่สบาย เพราะว่าถ้าเป็น Model Y เนี่ยหลังคาเนี่ยมันจะ
ทุกคนจะรู้ค่ะว่า Model Y เนี่ยเอาตรงๆตรงนี้นี่มันสูงมากเป็นหลังอูฐ
สูง ใช่ใช่แต่ตัวเนี้ยดันกลายเป็นทำเป็นสปอร์ตแล้วพอคนที่นั่งข้างหลังตัวสูงเนี่ยมันจะมีปัญหาตรงช่วงนี้ ครับซึ่ง XC40 ไม่เป็นนะฮะ XC40 มันจะตัดยาวไปเลยด้วยความที่ว่ามันได้ตรงเนี้ยมันเลยได้ความเป็นสปอร์ต
คันนี้ feel อะไรรู้ไหมคะ Cayenne Coupe
เฮ้ยจริงเหรอเออเออ
ก็ใช่ไหมคะถ้าทุกคนดูในคลิปเนี่ย Cayenne เนี่ยมันจะขึ้น พอ Cayenne Coupe เนี่ยด้านหลังคือทรงเนี่ยมัน ขนาดเนี่ยมันไม่ได้ต่างกันเยอะแต่มัน slope ลง
อ๋อเหมือน GLC Coupe GLC ก็เหมือนกัน GLC ก็ตรงแต่พอคูป
อันใช่อันนี้มันก็ลงมาเพื่อความสปอร์ตข้างหลัง่ก็ลำบากหน่อยนึงแต่ข้างนอกมันสปอร์ตไง
ใช เอ้ยมาดูเท่นะ
ใช่มันดูแบบโฉบเฉี่ยววัยรุ่นนิดนึงเพราะถ้ามันขึ้นมาเยอะเลยมันก็ลดเข้าไป
โอ้ตายละนี่รีวิวกันรู้สึกเหมือนกับเข้าขากันมาก <laughs> จะได้เปิดช่องใหม่กันแล้วเนี่ย
ไปช่องไหนค่ะแต่พี่เขาไม่อยู่ที่นี่หนูก็ไม่มีปัญญาไปเหมือนกันเมกา
<laughs> มาถึงข้างหลังน้องแจมข้างหลังคิดว่ายังไงไฟท้ายอย่างนี้ความสวยงามใช่ไหม
เก๋ไก่ แต่ด้วยความที่เขาลูกเล่นดีชอบจากที่เขามาจากด้านบน
อ๋อ
ไล่ลงมาอ่ะ
แต่ยังมีความเป็นวอลโว่นะพวก S90 อะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะมีอยู่ตรงนี้อยู่
มันก็จะเป็นรูปทรงโดยเฉพาะของเขาแล้วก็มีอันนี้ด้วย
ใช่ อันนี้เป็นสปอยเลอร์นะครับคือ
สปอยเลอร์ที่มีรูตรงนี้ช่วยเรื่อง
เนี่ย
aerodynamic
ใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าเรารีวิวมานะคะอะไรที่มันเป็นวงเป็นเว้าเป็นเย็ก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 อย่างเงี้ยค่ะ aerodynamic ค่ะ
ครับผม
แต่จริงๆทางโลกของเขานี่ถือว่าสวยนะคะ
ใช่ไหม
และชอบตรงนี้ตัวพวกโลโก้เนี่ยปกติแล้วพวกโลโก้แบรนด์เนี่ยมันจะเป็นสีเงินสีเงินเหมือนกันอย่างมากเขาถ้าเป็นพวกไฮบริดเขาก็จะเล่นเป็นสีน้ำเงินอันนี้เนี่ยเห็นไหมมันเป็นแบบมีความใช้สีขาวมาตัด
อ่า อ่า นั่นไง
ให้มันไม่เหมือนกับคนอื่นนะให้พูดตรงๆหลายๆแบรนด์ที่มันเป็นไฮบริดเขาก็จะเป็นสีเงินเลยอย่างเทสลาก็เป็น
อ่า
Dual Motor มีขีดเส้นใต้สีแดงนิดนึงเป็นแต่อันนี้ก็แบบทำให้มันแบบ
เบาๆ
contrast กับตัวรถ
<laughs> อ่า
ถ้าสีขาวอาจจะดูแล้วไม่ค่อยเด่นหน่อยแต่พอเป็นสีเนี่ยสีเขียวแบบนี้ตัดกับอันนี้แล้วมีตรงนี้ตรงนี้ น่ารัก
มาดูท้ายกันไหมครับ
จะไปค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตเปิดท้ายหน่อย
โอ้ยเห็นไหมดูสิคะเปิดไฟ
โอ้ไฟสวยมากเลยอ่ะ
ไฟสวยแล้วก็ท้ายเปิดปิดอัตโนมัติ
อ่าใช่ใช่
ที่เก็บของกว้างขวางแล้วก็จากข้างใน connect ได้
ใช่แต่เราจะเปิดได้จากข้างหลังเท่านั้นนะพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแล้วก็เอามือยืดเดี๋ยวนะแป๊บนึง
อ๋อ
อ่ะพี่เปิด cup holder มาแล้วมือยื่นออกมาได้
เหมือนอะไรรู้ไหมคะ บ้านแมว
เมื่อกี้น้องแจมถามเนาะว่ามันรถคันนี้เอาหมาขึ้นมาได้ไหมได้นะแต่เขาจะมี option เสริมใช่ไหม
อ๋อ option เสริมที่ใส่หมาที่พี่บอกเพราะว่าน้องถามว่ามันคืออะไรอยู่ภายในเดี๋ยวเราจะไปดูภายในกันต่อแต่บอกเลยว่าท้ายรถไม่ขี้ริ้วขี้เหร่นะคะ
ใช่ อ่า มา
นี่ใส่กระเป๋าเดินทางนี่เอาตรงๆไปญี่ปุ่น2คนใส่ได้นะคะกระเป๋าเดินทาง ใบแบบ
อ๋อ
ขนาดกลาง
ใช่ใช่แล้วข้างในยังมีพี่เก็บของได้อีกนะ
และ ต้อง
พี่เก็บโน้ตบุ๊กไว้ข้างในอ่ะลองดูลองดู
อ๋อโอเคค่ะก็ถ้าใครเจอทะเบียนนี้ก็ปล้นได้นะ
นะ
feeling อ่ะตรงๆนะ feeling Tesla ค่ะจริงๆถามว่าก็พอๆกันเพราะว่า Y เนี่ยตรงเนี้ยมันเก็บได้แค่โน้ตบุ๊กนิดเดียวเท่านั้น Model Y ที่ตรงนี้แต่ตรงเนี้ย Model Y ทางเขาใหญ่
อ๋อ
ใช่แต่อันเนี้ยก็คือข้างในเนี่ยเขายังกว้างกว่าความเป็น Volvo เนี่ยมันเป็นรถยุโรปที่อาจจะแบบไม่ได้ไม่บางทีบางคนพูดรถยุโรปเขาก็จะคิดถึงแค่ Mercedes-Benz กับ BM ใช่ไหม
ใช
แต่ความ
่
Volvo เนี่ยเขาก็จะมีเอกลักษณ์เห็นไหมคะด้านท้ายเนี่ยเขาก็เล่น detail เป็นแบบโครเมียมตัดให้มันเพิ่มความหรูหราแบบเบาๆไม่ต้องตะโกนขึ้นมา
อ่า
สำหรับแจมนะรู้สึกว่ามันก็แบบดูมีอะไรนิดนึงเพราะถ้าเป็นคันอื่นมันก็จะเป็นพลาสติก
พลาสติกอ่าจริงๆเขาทำพลาสติกก็ไม่มีใครว่าแต่เขายังเก็บ detail ตรงนี้
ใช่เขาจะลดต้นทุนก็ได้นะเพราะจริงๆมันไม่มีใครมามองตรงนี้หรอกแต่สุดท้ายเขาก็ยังใส่ไว้อยู่
ใช่ใช่ใช่
ก็คือสวยงามค่ะ เปิดปิด อันนี้กล้องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จ
พอชาร์จอ่า
นี่ค่ะ ที่ชาร์จนะคะเปิดมามีไฟกลางค่ำกลางคืนเนี่ยเสียบแบตได้มองเห็นชัดแจ๋วค่ะ
อุ้ยมีไฟด้วย อ่าอ่าอ่าโอเคครับ
นี่ เหมือนเป็นเซลล์ขายรถนะคะติดต่อได้นะคะ ใครอยากจ้างงานติดต่อได้อ่ะเดี๋ยวเราสองคนมาดูภายในกันดีกว่า
<laughs> อ่ะไปครับผมอ่ะ
เดี๋ยวเรามาดูโอ้คือใจเป็นคนชอบรถหนักๆซึ่งคันนี้ประตูประเตินหนักมากหนักนี่ไม่ได้ว่าไม่ดีนะคะชอบรู้สึกแน่นรู้สึกหนักปลอดภัยเปิดมาอย่างแรกเลยค่ะสิ่งที่เราเห็นถึงความคุ้มค่าของการซื้อรถ Volvo คันนี้ก็คือ ลำโพงนะคะทุกๆอย่างที่ท่านจ่ายไปก็ได้อยู่ในลำโพงกับแบตเตอรี่ของรถเป็นที่เรียบร้อยแค่นี้คุ้มค่าแล้วค่ะพี่เขาบอกมาค่ะว่ารถคันนี้นะคะเป็นรถที่เหมาะสำหรับคนขายาวตัวยาวมากเพราะอะไรนะคะตรงนี้สามารถเลื่อนขึ้นหน้าได้ใช่ไหมพี่บิง
Okay. ใช่ครับก็กดตรงนี้ครับผมอ่ะ
นี่ กดปุ๊บ
แล้วก็ดึง
เพราะฉะนั้นนะคะคนขายาวใช่ไหมคะมันจะไม่เมื่อย
มันเท่ากับว่าเราเพิ่มความยาวของเบาะขึ้นซึ่งความยาวของเบาะส่วนใหญ่มันจะมากับพวกรถสปอร์ตอย่างพวกปอร์เช่อะไรเงี้ยเนาะซึ่งมันใส่มา detail ตรงนี้มาผมมองว่า
ดี
ดีนะสำหรับเวลาขับทางไกลอ่ะ
ถ้าว่า คนตัวยาวตัวอะไรก็แล้วแต่เลือก
อ่าใช่
สูงหน่อยก็เอาออก
ใช่ใช่
ไม่สูงมากก็พับไปมาดูแผงประตูกันสักหน่อยแผงประตูนะคะอย่างที่เมื่อกี้ให้ดูกันลำโพง สุดว้าวสุดแพงเพราะฉะนั้นใส่มาคุ้ม
คุ้มคุ้มคุ้มตัวนี้
คุ้มค่ะ และก็มือเปิดจับนะคะ เป็นสีเงินตัดกับแผงประตูพร้อมทั้งตรงนี้เป็นลายเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นรถที่ดี แต่ว่ามันจะมีเรื่องกระจกนิดนึงใช่ไหมคะ
คือเราออกกันไปอ่ะ ออกไปนั่งขับตรงท้องถนนอ่ะกลายเป็นว่าคันเนี้ยเก็บเสียงได้ดีกว่า Tesla Model Y
ถึงแม้ ใช่ถึงแม้เขาเนี่ยจะเป็นกระจกแค่หนึ่งชั้น
น้องแจมเราเห็นนะว่ากระจก Tesla รุ่นใหม่อ่ะมันจะเป็น double glass แล้วก็คือ2 ชั้น
ใช่ค่ะ
แต่กลายเป็นว่ากระจก1ชั้นไม่ได้มีความเขาเรียกอะไรนะ
ไม่ได้กระทบกระเทือนอะไรกับการใช้งานรถเลย เพราะว่าถามว่าเมื่อกี้เนี่ยถนนแถวกระทุ่มแบนนะคะ
อ่า
เราไปทางที่ลูกรังที่กวด
อ่า
ที่ทางเนินถนนไม่เรียบ ก็ถือว่าเงียบนะคะ
อ่า เงียบไหมพี่ว่าพี่ยังรู้สึกเลยว่าคันนี้เงียบกว่า Model Y นะ
ที่เป็นกระจกสองชั้น
ที่เป็นกระจก 2ชั้น
เพราะฉะนั้นมันก็อยู่ที่
มันอยู่ที่การทำ
ดุลพินิจ
วัสดุการบุบอะไรพวกนี้เนาะ
คือจริงๆอ่ะเราจะไปดู main point แค่คำโฟกัสแค่คำว่ากระจกสองชั้นไม่ได้
อ่า
เพราะการที่แกเก็บเสียงเนี่ยมันไม่ได้องค์ประกอบหลักเขาไม่ได้มีแค่กระจกเขาจะมีทั้งขอบยางรูปทรงต่างๆ การปิดชิดแน่นเท่าไหน
ใช่ซึ่งคันเนี้ยดูดิขอบยางแบบให้มาถ้าพิซซ่านี่คือเรียกขอบหนาเลยแหละขอบหนาชีสเลย <laughs> นะครับ
ขอบหนาชีสนะคะ นี่ขอบชีสนะคะ
<laughs> ขอบชีส
ดูอันนี้ด้วยค่ะโอ้โห
จริงๆนะ
หนาแล้วไม่ก๊อกแก๊กนะ
ใช่ไหม
จับแล้วมีเรียกว่ามีหนาบางนะ บางอันเนี่ยจับมานี่บางฟลูเลย
<laughs>
ต่อไปเรามาดูในรถด้วยกันดีกว่าป่ะ
อ่ะมาไปเราเข้าไปกันในรถดีกว่า
ภายในนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ตามสไตล์แจมมี่ค่ะแอร์เย็น ขึ้นมาตรงแรกเนี่ยตรงกลางเนี่ย เป็นคนส่วนตัวนะ ส่วนตัวแจเป็นคนชอบรถที่ตัดกับดีไซน์ที่เป็น black piano
อืม
ดำเงา
โอ้ black piano เออ
เป็นคนชอบ และซึ่งคันนี้ตรงนี้นะคะเห็นไหม Harman Kardon นะคะ เราก็จะบ่งบอกถึงความร่ำรวยของเรา พร้อมทั้งตรงนี้คอนโซลตรงด้านหน้าแล้วก็คอนโซลกลางนี้นะคะเป็น black piano ค่ะชอบมาก และที่เด็ดอีกอันหนึ่งคืออะไรรู้ไหมคะ นี่
เออ ฮารุฮารานะ
ฮารุฮารามากค่ะ ไม่รู้มีทำไมเป็นรูแต่อ๋อ รู้สึกนี่ไง เอาไว้ดันเกียร์ลงวันนี้ก็เป็นอีกกิมมิกหนึ่งอะรู้สึกในนี้มันจะ
อ๋อ
ไม่ค่อยสว่างเดี๋ยวเราขยับแบบขึ้นง่ายหน่อย นี่นะคะ โอ้โห นี่ โอ้โห กล้องมันจะชัดไปไหนอะ
ใช่ไหม
นี
เออพี่รู้สึกเหมือนกันนะว่ากล้องมัน
่ โอ้โห
ฮารุฮารามาก
ชัดมาก ดูสิคะ เห็นหมดนะคะ เอาตรงๆ ไม่รู้จะพูดอะไรแต่เห็นหมดนะคะ นี่ แล้วก็กด P ค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ เห็นไหมคะ ข้างในสวยหรูหรา ตัดกับตรงเนี้ยที่เป็นคอนโซลหน้า แล้วก็อย่างที่บอกไปว่ามีการเล่นดีไซน์ ตรงนี้ก็เป็นดีไซน์สีดำที่มีลวดลายค่ะ สวยมาก พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยฟังก์ชัน สามารถ control ทุกอย่าง everything jingle bell ได้ในพวงมาลัย แล้วก็ไม่กิกกอกค่ะ จับและมีน้ำหนัก จอนี้มีดียังไง
คือจริงๆแล้วอ่ะ Volvo อ่ะเขาพัฒนาซอฟต์แวร์มาไกลมากแล้วนะเขาพัฒนากับGoogle มาตลอดก็จะมีmap นะครับเนื่องจากคันเนี้ยเป็นรถทดลองขับดังนั้นเนี่ยเราจะ sign in ไม่ได้แต่ถ้าเรา sign in ได้อ่ะง่ายๆเลยนะน้องแจมก็คือถ้าสมมติว่าเราขับไปไหนบ่อยๆอ่ะ
เขาก็จะ history ไว้
history map อ่ะ history ไว้แล้วก็ map ตัวเนี้ยถ้าเราอยากจะให้ map ที่เราเดินทางไปไหนอ่ะมันขึ้นตรงหน้าจอจะต้องใช้ map ของรถนะครับแต่ถ้าเกิดเราไปใช้ map ที่จาก Apple CarPlay อ่ะ
มันจะไม่ขึ้น
มันจะไม่ขึ้นหน้ารถ
แต่อย่างเห็นที่เห็นไหมคะ นี่อะ นี่นะคะ
สวยมาก
map ขึ้นที่หน้ารถเลย แล้วก็มีการแบบเล่นเล่นใส่ให้มันแบบกลมกลืน เพราะฉะนั้นเรายังเห็นว่าเราเข้าเกียร์อะไรอยู่ ยังเห็นความเร็ว ยังเห็นทุกอย่างบนตรงนี้ เห็นแบตเตอรี่ เห็นอะไร แล้วก็มี map ตรงนี้ด้วย ซึ่ง map เป็น Google Map ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้ที่บอกไป control ทุกอย่าง เวลารูปอะไรหรืออะไรขึ้นเนี่ย ขึ้นตรงนี้ชัดเจนมองง่ายอ่านง่าย จอตรงนี้นี่ก็ปกติเราจะเจอจอแนวนอนเนาะ
แน่นอนเออ
อันนี้เจอจอแนวตั้ง และประเด็นคือการควบคุมตรงนี้เนี่ยไม่ได้ช้า
เออใช่ไหม
ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ก็คือกดง่ายกดแล้วก็ไปอะค่ะพูดตรงๆ กดแล้วก็ไปกดแล้วก็เปลี่ยน
อ่ะลองสไลด์ดู zoom in ดูฮะดู
อ๋อซูมได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
จะบอกเลยโอ้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
เห็นป่ะ iPad ชัดๆอ่ะ iPad เลยอ่ะ
เห็นไหม นี่ เราก็อ่ะนี่เห็นไหมคะความเร็ว
อ่า
ที่กด Control Control Air นะคะ ไหนลองเข้ามาดู
โอ้โหฮารุฮารานะ
ดูฮารูฮารานะคะ เข้าใจง่ายมันตัวอักษรใหญ่ชัดเจนนะคะ มีอะไรอีกนะ
หน้าหลังไฟฉุกเฉินต้องรู้ไว้นะสำหรับคนที่แบบ
ไฟฉุกเฉินไล่ฝ้าหน้าหลังปรับหยุดเพลงใดๆนะคะ และยังไม่พอตรงนี้มี wireless charger ค่ะ
อืม
พร้อมกับที่เก็บของนะคะ และก็มียางซิลิโคนค่ะ กันลื่น ที่ชาร์จแบตรถนะคะเป็น USB Type C In Trend พร้อมทั้งเกียร์อย่างที่เมื่อกี้พูดไปนะคะ เกียร์แบบใหม่ใช้ง่ายค่ะอย่างนี้ และตรงนี้นี่ก็จะมี
ที่เก็บของ
กดเข้าไปนะคะ เป็นที่เก็บของค่ะ
เดี๋ยวนะโอเคอันนี้ก็
ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของอีกอันนึงนะคะ ซึ่งที่เก็บของเขาเนี่ยมียางให้ด้วยทุกอันนะคะ
โอ้โห
แล้วต่อไปเรามาดูกุญแจหน่อย
ครับผม
กุญแจ Ferrari หรือเปล่า เหมือนกุญแจ Ferrari นะคะก็คือ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
Ferrari รุ่นใหม่เนี่ยกุญแจเขาก็จะเป็นแบบนี้สี่เหลี่ยมผืนผ้านิดนึง กุญแจนะคะ สวยงามด้านข้างนี่สามารถปรับได้นะคะ เปิดปิดรถล็อก แล้วก็เปิดท้ายรถได้ที่ตรงนี้เลยเดี๋ยวเรามากันต่อค่ะ อันนี้นะคะด้านบน นี่ก็เป็นกระจกนะคะของเขากระจกมองหลัง ด้านบนไฟตรงนี้เอกลักษณ์มากดูนะคะ อันนี้ก็เป็นไฟนะคะ สามารถเปิดปิดได้ปรับได้ 2 ระดับนะคะ ความเข้มของไฟแล้วก็ปิดได้ค่ะ แล้วก็ control ทุกอย่างอยู่ตรงนี้ เล่น detail ด้วย black piano ขอบตรงนี้สวยงามมากสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ แต่งหน้ามีกระจกเปิดพร้อมไฟค่ะ นี่ กระจกดีกว่าเทสลานะคะ บอกเลยเพราะว่าเทสลาเนี่ยอันเล็กมากค่ะ ยีฟันไปเจอแต่ฟันบนฟันล่างมองไม่เห็นค่ะ
โอเคครับ
คันนี้มีดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ หลังคาซันรูฟข้างบนนี่กว้างใหญ่ไพศาลนะคะทำให้รถเนี่ยดูไม่เล็ก ส่วนด้านข้างตรงนี้ค่ะ มีไฟเหมือนกันคิดว่าเป็นทัชเหมือนกัน พร้อมทั้งที่ชาร์จแบบ USB-C แต่พี่บิงจำถามทางหนึ่งทำไมเขาเป็นรถไฟฟ้าแล้วยังมีตรงนี้
นั่นนี่เนี่ยคำถามที่พี่ก็สงสัยเหมือนกันนะว่าไอ้ตรงกลางเนี่ยเขาเอามาจากแพลตฟอร์มรถน้ำมันเหรอ
กำลังคิดว่าเขาน่าจะใช้แพลตฟอร์มตัวถังเป็นแพลตฟอร์มเดิมอยู่
อ่า
ใช่ เพราะอาจจะเป็นไซส์รถที่ใหม่ใน line product ของเขา
ใช่ใช่
ก็เลยอาจจะยังมีตรงนี้อยู่นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ จริง ๆ แล้วส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีใครนั่งสามคนข้างหลังค่ะ จริง
<laughs> ใช่ใช่
ๆรถนะคะ เอาตรงๆให้พูดตรงๆนะคะ ส่วนใหญ่นั่งเนี่ยสองคนคนเดียวด้วยซ้ำในประเทศไทย
อืมอืมใช่
แล้วก็ตรงนี้นะคะแอร์ปรับแยกขวาซ้ายได้ คนขวาคนซ้ายไม่แย่งกันนะคะ และอย่างที่บอกไปว่าบางทีเนี่ยถ้ารถที่ไม่ดีใช้ material ไม่ดีเนี่ยเวลาปรับแอร์มันจะ เก๊ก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 
พี่ชอบอย่างหนึ่งนะเพราะว่าการปรับแอร์อะจริงๆแล้วบางคนอ่ะยังไม่ชินกับของเทสลาเนาะที่แบบโหเอานิ้วแหย่แหย่แหวงดึงดึง
ใช่ แล้วยิ่งมาปรับตอนขับรถนะคะแต่โอ้โหพวงมาลัยก็ต้องขับเหยียบก็ต้องเบรก
เออ โห ใช่ใช่แล้วซึ่ง
แอร์ก็ปัดปิ้ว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 อีกให้พี่ตากล้อง pan ไปดูข้างหลัง ข้างหลังนี้นะคะ ก็ยังเป็นที่ป้าบอกไปว่ามันค่อนข้าง slope นิดนึงสำหรับคนตัวสูง แต่บอกไปว่าข้างนอกเนี่ยอย่างที่เห็นนะคะว่ารูปทรงของเขาเนี่ยค่อนข้างเป็นรถที่ SUV ทรงสปอร์ตละกันเนาะ
อ่ะสำหรับคนที่ชอบคูเป้อย่างเช่นพวกอย่าง
อย่างที่แจ้งไปว่า Cayenne Coupe จริงๆแล้วมันก็มีปัจจัยอันนี้นิดนึงแต่ถามว่ามันก็ไม่ได้ติดหัวขนาดนั้น
คายันคูป อ่า
เอาจริง ๆแล้ว
เอาจริงๆมันขับได้มันนั่งได้สำหรับคนที่ชอบแบบคูเป้คือ
ใช่ค่ะ
ผมว่าไม่น่าต่างจากรถเก๋ง แต่ถ้าเกิดคุณเอามาเทียบกับ SUV มันก็แน่นอยู่แล้วล่ะ
นิดนึงเพราะฉะนั้นก็จะประมาณนี้เลยค่ะ
มันจะได้รูม ใช่ครับผม
เดี๋ยวเราไปลองขับสักทีหนึ่งวนหนึ่งหน้าโชว์รูม
อ่ะไปเอาวนมาวน
มาค่ะ ก่อนที่เราจะไปอย่างที่บอกนะคะ นี่ หน้าจอเขาดูง่ายมาก เห็นไหมคะ เขาจะบ่งบอกเลยพี่บิงลองคาดเข็มขัดค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่ลองคาดูนะครับ อ้าวโหหายไปเฉยเลย
ปิงและในตรงนี้ประเด็นคือมันขึ้นรูปว่าคาดเข็มขัดเลยนะคะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่นี่
เออแสดงว่ามีคนนั่งและคาดเข็มขัด
ใช่ แต่ถ้าไม่มีคนนั่งแล้วไม่คาดเข็มขัดก็ไม่ขึ้น รูปเข็มขัด
เดี๋ยว
บอกแล้วค่ะ ชอบ ดูง่ายชัดเจน ไม่ได้ขับรถ SUV นานแล้วนะ บอกเลย ขับล่าสุดก็คือ Nissan Kicks ค่ะ
อ่าครับ
แต่มันก็คนละอันกันนะมันเป็น e-power
แล้วก็ราคาก็คนละอันเหมือนกัน
ใช่ค่ะ อันนั้นก็คืออยู่ที่ราคาสบายกระเป๋านิดนึงแต่เทคโนโลยีแล้วก็
<laughs> อ่า
material ของรถเนี่ยก็คนละอย่างกันเนาะ อันนั้นรถแบรนด์ญี่ปุ่น made in Japan ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่แจมขับมา แจมขับเทสลาเลยขับพวก Nissan Kicks มาก่อนพวก One Pedal นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไม่รู้สึกถึงการ หน่วงของการขับ เพราะเราชินแล้ว
อืมอืม
เดี๋ยวลองเร่งให้ดูแล้วกันนะคะเดี๋ยวดูนะคะข้างหน้าเนี่ยมันมีถนนที่ไม่เรียบ
อ่ะครับผม
เดี๋ยวเราขับผ่านดูซิว่ามันจะกระเทือนกล้องมากไหมนี่ตรงนี้เลย
โอ้
นิดเดียวนะคะเอาตรงๆนี่ค่ะ
เบานะเออ
เห็นไหมคะเร่งสบาย และอย่างข้อดีอย่างหนึ่งของรถ EV ก็คือถ้าคนที่ขับเป็นแล้วเนี่ยแทบจะไม่ต้องเหยียบเบรกเลย
ใช่ไหมเออ one pedal one pedal
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันมี one pedal อยู่นะคะเวลาอย่างเมื่อกี้ค่ะเรารู้เราเร่งมาเราเร่งทำความเร็วมานิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรามาถึงเราแค่ถอนเท้าออกไม่ต้องเหยียบเบรกมันพอดี
เออ อืม
ใช่
ชอบไหมครับถามน้องใจว่าชอบไหม
ชอบค่ะเพราะว่าขับคือเป็นคนชอบรถหนักแน่นเอาพูดตรงๆคันนี้มันแบบมีน้ำหนักมันเกาะถนนสำหรับแจมนะคะแจมเลยรู้สึกแจมชอบ นี่
อือหือ
เห็นไหมคะ
โอ้โห
นี่มันเป็นเรียกว่ารถอ้วนนะคะเพราะว่าเขาเป็นรถ SUV นะคะเขาไม่ได้เป็นรถสปอร์ตซีดาน4ประตู
ดูเหมือนน้องแจมพยายามจะดันกระดาษคันข้างหน้าอยู่นะครับ
จำไว้นะคะ เราจะเป็นนักเลงกระบะซิ่งอ่ะต้องจี้เข้าไปใกล้ๆค่ะ
ถนนมันแค่ไม่มีเลนค่ะมันก็เลยดูแบบนิดนึง
เออ
เห็นไหมคะนี่ ดีมากเลย
อืม
ขับแล้วสบาย นั่งแล้วไม่ปวดหลังอยู่ดีๆ จังหวะไม่ได้แล้วก็สามารถเลื่อนได้ ปรับเบาะได้ อย่างที่บอกไปนะคะว่าช่วงล่างไงเขาดีกว่าโมเดล Y แน่นอน
เออใช่
คันนี้โมเดล Y มันจะกระด้างกระด้างหน่อยคันนี้นี่คือนุ่มๆเลย นี่ไงคะ
<laughs>
อันนี้ไม่ได้ตั้งใจทำคอนเทนต์นะคะแต่ว่ามันเป็นความ ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอโทษค่ะ เงียบมากค่ะเนี่ยถ้าพี่ฟังกู
อืม
เนี่ย คือเห็นไหมคะว่ามันเงียบมากจริงๆเมื่อกี้เนี่ยมีแค่เสียงเร่งของตัวรถเท่านั้น
เบาๆอ่ะ
ฮืดเบาๆ เราเจอคู่แข่งค่ะ
เอาว่า
เอาไปคะ
<laughs> เอาไหมครับ ตายละตายละ
เอาไหมคะ
ลูกค้าเรา
ลูกค้าเราด้วยเดี๋ยวดูนะคะว่าเราออกไปเราจะทันเขาไหม
ดูมันเขาเปิดไฟกระพริบให้ด้วยนะ
ลูกค้าค่ะ
โอ้กระบะเออมอเตอร์ไซค์ โอเคอ่ะน่าจะทันอยู่นะ อือหือ
นี่
เฟี้ยวฟ้าวแล้วเนี่ย
พอแล้วค่ะแถวนี้มอเตอร์ไซค์เยอะเขาชอบขับรถอยู่เลนขวาค่ะ
เออครับผม
เห็นไหมคะเทสลาอยู่ข้างหลังค่ะ
โอ้ลูกค้าจริงๆด้วยนะ
ลูกค้าค่ะ อันนี้นะคะเป็นลูกค้าที่เมื่อเช้าเอารถ มาเพื่อถอดฝาล้อนะคะทำสีค่ะเย็นมารับกลับนะคะสักทีหนึ่งให้ดูกล้องรอบคันกดเกียร์ P เสร็จปุ๊บเราก็สามารถออกปกหน้าได้ค่ะ ดีจริงๆคันนี้ไม่ต้องดับรถ
อ่าเหมือนเทสเหมือน
เหมือนเทสลาละกันพอเทสลาเราขึ้นมาแล้วก็เข้าเกียร์ปุ๊บบึ้นเลย
เทสลา
วันนี้ก็สนุกมากเลยเราได้ลองรถไฟฟ้าคันใหม่นะคะที่ไม่เคยอยู่ในช่องของเราด้วยสำหรับแบรนด์ Volvo และซึ่งคันนี้เป็น Volvo รถไฟฟ้า 100% กับรถรุ่น
Volvo C40 ครับผม
เขาคงรู้สึกว่าทำไมน้องมัน
Okay.
energy เยอะจังนะ
ใช่
เพราะฉะ
รู้สึกอยากจะเปิดช่องใหม่กับน้องนะ
นั้นนะคะ ถ้าใครเนี่ยชอบนะคะ Volvo เนี่ยตอนนี้ก็ตาม dealer ของ Volvo ต่างๆ มีให้ test drive รถเขาไปดูรถได้และแถมยังไม่พอนะคะ
อืม
ถึงแม้เขาจะเป็นรถที่อย่างที่เมื่อกี้พี่บิงบอกไปว่า ทรงเซิงเขาอาจจะดูมีอายุนิดนึง แต่สีสันเขาเนี่ย
ใช่
เขาพยายามพัฒนาเรื่อยๆนะ เดี๋ยวนี้รถหลาย ๆ อันเนี่ยก็จะมีสีสันที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างเช่นคันนี้สีนี้ก็เป็นสีของเขาเลย
อืม
ให้เลือกไม่ได้เป็นการ wrap อะไรทั้งนั้น สีเหมือนร้าน wrap เลยนะคะคันนี้จะสวยมาก เพราะฉะนั้นนะคะ ถึงแม้เขาจะเป็นแบรนด์ที่คนเขาจะตีตาหน้าว่าเป็นผู้ใหญ่ขับ เอาตรงๆนะคะ แต่ว่าเขาก็พยายามพัฒนามาด้วยการใส่เทคโนโลยีใส่material ที่ดี แล้วก็ด้วยแบรนด์ของเขาเนี่ยมีชื่ออยู่แล้ว และบริการหลังการขายของเขามั่นใจได้เลยว่า ไม่ปวดหัวเก๊กซิมแน่นอนค่ะ
<laughs> ใช่ใช่ครับผม
แล้วก็ใครนะคะอยากดูรีวิวอีกอันนึงนะคะ ที่เป็นคุณพี่แถมพาไปรีวิว
ป้าแจมป้าน้องแจม
สามารถดูได้ที่ช่องบิงไดได้เลยค่ะยังไงก็ติดตาม
อ่าดีใจครับผม
follow เพจบิงไดใน Facebook แล้วก็ใน YouTube ได้เลยนะคะ พี่เขาเนี่ยจะพาเราเนี่ยไปดูรถต่างๆ ที่เมืองไทยมันไม่มี
อ่า
หรือว่าประสบการณ์บางประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้รถ หรือการใช้ชีวิตที่อเมริกาที่เราไม่เคยเห็น หรือไปดูปล่อยจรวดก็ไปมาแล้วนะคะ
โอ้โหติดตามขนาดนั้นเลยนะ
อะไรประหลาดๆที่นั่นนะคะ ก็สามารถดูได้ที่ Facebook นะคะ อัปเดตบ่อยมาก
โอเคครับ
ยังไงวันนี้แจมต้องขอบคุณพี่บิงนะคะ ที่มาออกที่ช่องของแจมนะคะ นานๆทีแวะกลับมาที่ประเทศไทยก็ยังอุตส่าห์นะคะ ดันด้นขับรถมาประมาณเกือบ 2 ชั่วโมงนะคะ ที่กระทุ่มแบนหลงแล้วหลงอีกก็ยังไง ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
ครับยินดีครับครับผม